คำสั่ง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ 56/2557 เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน เพื่อให้การบริหารงานของคณะกรรมการกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุเป้าหมาย ในการดำเนินงานในการอนุรักษ์พลังงาน หรือการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม จากการอนุรักษ์พลังงาน หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจึงออกคำสั่งดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ให้แต่งตั้งคณะกรรมการกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานคณะหนึ่ง โดยมีองค์ประกอบดังนี้ 1. เลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติประธานกรรมการ 2. ปลัดบัญชีทหารบกกรรมการ 3. ปลัดกระทรวงการคลังกรรมการ 4. ปลัดกระทรวงพลังงานกรรมการ 5. เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกรรมการ 6. เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกรรมการ 7. อธิบดีกรมบัญชีกลางกรรมการ 8. อธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกรรมการ 9. อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมืองกรรมการ 10. อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกรรมการ 11. ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกรรมการ 12. นายกสภาวิศวกรกรรมการ 13. นายกสภาสถาปนิกกรรมการ 14. ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กรรมการและเลขานุการ ข้อ 2 ให้คณะกรรมการกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน มีอำนาจและหน้าที่ ดังนี้ 1. เสนอแนวทางหลักเกณฑ์เงื่อนไข และลำดับความสำคัญของการใช้จ่ายเงินกองทุนตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด ต่อคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ 2. พิจารณาจัดสรรเงินกองทุนเพื่อใช้ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด ทั้งนี้ ตามแนวทางหลักเกณฑ์เงื่อนไข และลำดับความสำคัญที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติกำหนด 3. กำหนดระเบียบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการขอจัดสรรขอเงินช่วยเหลือ หรือขอเงินอุดหนุนจากกองทุน 4. เสนออัตราการส่งเงินเข้ากองทุนสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงต่อคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ 5. เสนอชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ได้รับยกเว้นไม่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนต่อคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ 6. กำหนดอัตราค่าธรรมเนียมพิเศษ โดยความเห็นของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ 7. ยกเว้นค่าธรรมเนียมพิเศษ 8. พิจารณาอนุมัติคำขอรับการส่งเสริมและช่วยเหลือตามแนวทางหลักเกณฑ์และเงื่อนไขคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติกำหนด 9. กำหนดระเบียบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการขอรับการส่งเสริมและช่วยเหลือ 10. ปฏิบัติการอื่นใดตามที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติมอบหมาย สั่งณวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ